โอเคครับ สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ 7 เวลานะครับที่ท่านควรดื่มน้ำแบบสุดๆนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ อันดับหนึ่งครับนั่นคือหลังจากที่ท่านตื่นนอน ผมแนะนำให้ท่านดื่มน้ำทันที เพราะอะไรครับ เพราะเมื่อท่านตื่นนอนเนี่ยนะครับ8 ชั่วโมงที่ท่านนอนมาหรือ 9 ชั่วโมงหรือ 6 ชั่วโมงหรือ 7 ชั่วโมงแล้วแต่เลย ช่วงนั้นเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยสูญเสียน้ำไปทางเหงื่อ ส่วนที่น้ำไปทางการหายใจอย่างน้อย 500ถึง 1,000 ซีซี หมายความว่าท่านมีภาวะที่เรียกว่า dehydration ซึ่งจะทำให้ระบบเผาผลาญนะครับ ระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ ระบบฮอร์โมนต่างๆ มีปัญหา ดังนั้นถ้าใครตื่นมาแล้วไม่ดื่มน้ำเลยนะครับ ท่านจะรู้สึกมึนๆ อื้อๆ อึงๆ นะครับ แต่ถ้าท่านตื่นขึ้นมาปุ๊บแล้วหยิบน้ำมาดื่มเลยประมาณสัก 150-200 ซีซี ซึ่งโดยเทคนิคท่านก็วางขวดน้ำไว้ที่หัวนอนนั่นแหละ แบบนี้รับรองครับว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยร่างกายของท่านจะมีระบบเผาผลาญที่ดี ระบบฮอร์โมนที่ดีแบบสุดๆเลยนะครับ อันดับที่2ครับนั่นก็คือหลังการออกกำลังกายครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ การดื่มน้ำหลังการออกกำลังกายทุกครั้งเนี่ยเป็นอะไรที่คนมักหลงลืม การออกกำลังกายในแต่ละครั้งเนี่ยท่านอาจจะสูญเสียน้ำ 100 200 300 500 ซีซี หรือบางคนอาจจะถึง 1,000 ซีซีเลยนะครับ แล้วแต่ความหนักของการออกกำลังกาย ดังนั้นควรดื่มน้ำเติมเข้าไป และน้ำที่ดื่มเติมเข้าไป ผมอยากให้ระมัดระวังพวกที่เขาเรียกว่า energy drink หรือว่าพวกแบบน้ำเกลือแร่ต่างๆ เพราะน้ำเกลือแร่ต่างๆที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปมักจะมีน้ำตาลผสมอยู่ประมาณ 30 กรัมหรือ 6 ช้อนชา ดังนั้นผมแนะนำให้ท่านดื่มน้ำเปล่ามากกว่า และถ้าให้ดียิ่งขึ้นเป็นน้ำผสมเกลือชมพู แบบนี้ท่านจะได้แร่ธาตุแต่ว่าไม่ได้รับน้ำตาล ซึ่งจะทำให้ระบบเผาผลาญท่านมีปัญหา ดังนั้นผมแนะนำว่าในบ้านนะมีเกลือชมพูสักขวดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีน้ำเย็นสักขวดหนึ่งประมาณสัก 600 นะครับ ซีซี แล้วก็เอาเกลือชมพูใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ใช้ทำแบบนี้มาตลอดนั่นเองนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ อันดับที่ 3 ครับ นั่นคือประมาณสัก 15-30 นาทีก่อนมื้ออาหารทุกมื้อนะครับ ผมแนะนำให้ท่านดื่มน้ำเข้าไปก่อนนะครับ ประมาณสัก 150 ถึง 300 ซีซี อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ หรือบางท่านนะอยากจะคุมน้ำตาลในเลือด อยากจะลดน้ำตาลในเลือด อันนี้แนะนำเป็นน้ำผสม Apple Cider Vinegar แล้วก็บวกเกลือชมพูนิดนึงนะครับ น้ำ1แก้ว Apple Cider Vinegar นะครับ with Mater ด้วยนะที่มันมีตะกอนนะฮะ ยี่ห้อที่แนะนำคือยี่ห้อ Bragg นะครับ ใส่สัก1ช้อนชาพอนะครับ แล้วใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ สัก 1 ใน 4 ของช้อนชาก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ดื่มเย็นๆ จิบๆ ดื่มๆนะประมาณ 15-30 นาทีก่อนอาหาร เวลาท่านทานอาหารเข้าไปเนี่ยน้ำตาลท่านจะไม่สวิงนะครับ อินซูลินท่านจะไม่กระชากนะครับ เหมาะมากสำหรับผู้ที่อยากลดน้ำหนักนะครับ เหมาะมากสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานนะครับ เหมาะมากที่สำหรับผู้ที่แบบเขาเรียกว่ารักษาสุขภาพนะครับ อันดับที่ 4 ครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ ก่อนอาบน้ำทุกครั้ง ทำไม โดยเฉพาะท่านที่ชอบอาบน้ำอุ่นหรือน้ำร้อน ซึ่งโดยปกติเนาะ ก็ อาบน้ำอุ่นกับน้ำร้อนกันเป็นประจำ โดยเฉพาะตอนเย็น ผมก็แนะนำว่าให้อาบน้ำอุ่นและน้ำร้อนเนี่ยร่างกายมันจะได้เขาเรียกว่าปรับอุณหภูมิแล้วเข้านอนได้ดี แต่ตอนเช้าผมแนะนำให้อาบน้ำเย็นมันจะได้สดชื่น อันนี้แล้วแต่นะฮะ แล้วคราวนี้เนี่ยเวลาเราอาบน้ำอุ่นเนี่ยท่านจะเห็นว่าตัวเราจะสีแดงๆร้อนๆ แบบนี้มันเกิดจากเขาเรียกว่าภาวะ vasodilatation ของหลอดเลือดแดงที่บริเวณผิวหนัง ซึ่งจะทำให้ความดันของท่านเนี่ยต่ำลงมานิดหนึ่ง คราวนี้ถ้าเป็นคนปกติมันไม่เป็นไรหรอกฮะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ คนคนนั้นนะครับ คนคนนั้นนะครับ เป็น เขาเรียกว่า เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับความยืดหยุ่นหลอดเลือด ก็คือผู้ที่เริ่มสูงอายุตั้งแต่ 40 ปี 50 ปี 60 ปีขึ้นไป คือจริงๆ 40 ก็ไม่สูงอายุนะฮะ ผมก็อายุ 45 นะฮะ แต่เอาว่าถ้า 40 ปีขึ้นไป จริงๆ เอา 30 ปีขึ้นไปเนี่ยนะฮะ ให้ดื่มน้ำก่อนที่จะอาบน้ำอุ่นทุกครั้ง เพื่อป้องกันการหน้ามืดเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะครับ ก็แนะนำนะครับ มันไม่ได้ยากเย็นอะไร ท่านก็เอาขวดน้ำวางไว้ในห้องน้ำแค่นั้นแหละนะฮะ อันดับที่ 5 ครับ ก่อนเข้านอน อันนี้เนี่ยต้องแนะนำอย่างนี้ฮะ เนื่องจากว่าเวลาเรานอนเนี่ยนะฮะ แล้ว 8 ชั่วโมงเนี่ยเราไม่ได้รับน้ำเลย แต่เราสูญเสียน้ำจากการหายใจจากเหงื่อที่ออก เวลาแบบนี้ถ้าเรามีการดื่มน้ำก่อนเข้านอนเนี่ยจะดี แต่ก็มีปัญหาอยู่หลายอย่างนะครับสำหรับผู้ที่ตื่นมาปัสสาวะตอนกลางคืนนะครับ ตั้งแต่ 2 ครั้งขึ้นไปก็ไม่แนะนำ หรือถ้าเกิดอย่างน้อยๆ ก็อาจจะให้ห่างจากการเข้านอนสัก 1 ชั่วโมง หรือ 1 ชั่วโมงครึ่งอย่างนี้โอเคนะครับ อาจจะใช้เทคนิคเป็นดื่มน้ำหลังมื้ออาหารมื้อสุดท้ายให้มากหน่อยก็โอเคนะครับ ต่อมาเวลาที่ 6 นั่นครับ อันนี้เวลาที่ 6 นี่สำคัญมากนะครับ when you are feeling tired คือเวลาที่ท่านรู้สึกอ่อนเพลีย รู้สึกไม่มีแรงนะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราอ่อนเพลีย เวลาที่เราหงุดหงิด เวลาที่เราหิว เวลาที่เรารู้สึกแบบเฮ้ย ทำไมมันไม่มีแรงวะ จริงๆแล้วเนี่ยท่านอาจจะเพียงแค่มีภาวะที่เรียกว่า dehydration หรือการขาดน้ำเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ เพียงท่านดื่มน้ำเข้าไป 1 แก้ว ทุกอย่างจะดีขึ้นทันที คือโดยปกตินะครับคนมากกว่า 90% เนี่ยเขามีการวิจัยมาแล้วว่าดื่มน้ำในแต่ละวันเนี่ยน้อยกว่า 2 ลิตรมาก ซึ่งท่านมีโอกาสจะเป็น 1 ในนั้นมากๆดังนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับใครก็ตามที่มีความอ่อนเพลียบ่อยๆนะครับอะไรพวกนี้นะครับผมอยากให้พกน้ำสักขวดหนึ่งนะครับใส่เป้ใส่ย่ามนะฮะที่ผมแนะนำให้วางขวดน้ำไว้เสมอนะ1ในรถนะครับถ้าเกิดใครใส่เป้นะครับมีเป้ไปทำงานเสียบขวดน้ำเหมือนเวลาเราไปเที่ยวนะครับที่หัวนอนนะครับที่ห้องน้ำนะครับแล้วก็วางไว้ตามจุดต่างๆตามบ้านนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยเขาก็จะมีกระติกน้ำนะอย่างผมก็มีกระติกน้ำเนี่ยผมก็ใส่ชาไว้ตลอดนะครับชาร้อนเนี่ยชาสมุนไพรไว้จิบดื่มตลอดทั้งวันไม่หลุด IF นะครับก็ดีมากๆนะครับหรือบางคนก็อาจจะเป็นแก้วแล้วก็มีหลอดดูดเดี๋ยวนี้ก็มีเนาะเก็บความเย็นก็สามารถดูดน้ำได้ตลอดผมก็มีตลอดคือสามารถจิบดื่มน้ำได้ทั้งวันแล้วสุขภาพเราก็จะดีมากๆนะครับ และข้อที่7ครับเมื่อคุณรู้สึกป่วยอันนี้สำคัญมากครับเพราะว่าเวลาเรารู้สึกป่วยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีการเขาเรียกว่าร่างกายของเราอุณหภูมิจะสูงขึ้น พอร่างกายของเราเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายของเราจะขับเหงื่อออกมากขึ้นมันเหมือนจะเขาเรียกว่าทำให้พิษไข้เราลดลงอ่ะซึ่งจังหวะนี้แหละที่เราจะสูญเสียน้ำและร่างกายที่ตอนเราไม่สบายนะจะเป็นร่างกายที่ต้องการดื่มน้ำมากกว่าปกติให้เติมเกลือชมพูไปด้วยเพื่อจะได้เกลือแร่อันนี้สำคัญจริงๆนะครับช่วงที่ท่านไม่สบายนะฮะจากปกติผมแนะนำว่าอาจจะดื่มน้ำวันละ2ลิตรถึง 2.5 ลิตรแต่ถ้าท่านไม่สบายอาจจะเพิ่มไป 2.5 ลิตรอาจจะเพิ่มไป 3 ลิตรได้เลยอันนี้สำคัญจริงๆและนี่คือ7เวลานะฮะผมจะย้อนให้อีกครั้งนะครับ1ตื่นปุ๊บดื่มทันที2หลังออกกำลังกายทุกครั้ง3 30 นาทีก่อนมื้ออาหารทุกมื้อ4นะครับก่อนอาบน้ำทุกครั้ง5ก่อนเข้านอนสำหรับผู้ที่ไม่มีปัญหาปัสสาวะตอนกลางคืนนะครับ6นะครับเวลาที่ท่านรู้สึกเหนื่อยและ7เวลาที่ท่านป่วยหรือมีไข้ขึ้นสูงอันนี้จำเป็นมากๆนะครับโอเคครับ7อย่างนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับและท่านใดที่สนใจไปลุยคลาสเรียนนะฮะไม่ว่าจะเป็น Healthy IF Master Class นะครับหรือว่าปรับระบบเผาผลาญลดโรคเรื้อรังนะครับหรือว่า Ketogenic Diet ที่เป็นแบบสายสุขภาพโดยเฉพาะเลยซึ่งง่ายมากๆใครจะทานคีโตผมแนะนำจริงๆอยากให้เรียนกันคือเราแบบเขาเรียกว่ามองข้ามการเรียนที่เขาเรียกว่าจะดีกับเราไปช่วยชีวิต เรื่องการเรียนสุขภาพเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันดูห่างไกลตัวตอนเราที่ไม่สบายใช่ไหมฮะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้เนี่ยยิ่งอายุน้อยเท่าไหร่ยิ่งมีความรู้ดีเท่านั้นก็ยิ่งจะทำให้เขาเรียกว่าในชีวิตที่เหลืออยู่ของเราเนี่ยมันมีแต่สุขภาพดีอายุยืนยาวแล้วก็หุ่นดีไปตลอดชีวิตนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับพิมพ์สนใจหรือว่าแอดไปที่ LINE @dr.topstore ครับแล้วมาเจอกันในคลาสกับเพื่อนๆหลายพันคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย